สวัสดีค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ทางโรงเรียนบ้านคำน้ำเกี้ยงนะครับ ได้พานักเรียนมาศึกษานอกสถานที่ที่ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชตำบลทุ่งแต้นะครับ วันนี้เราจะมาดูอะไรกันไปดูข้างในกันเลยครับ
ก่อนที่เราจะไปศึกษาเรื่องราวในศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้เราต้องเข้าไปกราบพระครูก่อน
ชาติใดหมู่บ้านใด ไม่มีวัฒนธรรมชาตินั้นหมู่บ้านนั้น ไม่เจริญ
เอาละค่ะนักเรียนหลังจากที่เรานะคะไปกราบท่านพระครูเสร็จแล้ว เราก็จะเดินเยี่ยมชมในศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้ โดยจะมี วิทยากรคุณครูสุวารีภาพหงค่ะสวัสดีค่ะ
เอกมากโบราณ แล้วตัวที่สวยที่สุดก็ตัวนี้นะโบราณเขาเรียกขันหมากได้ชักเป็น ตัวนี้คืออะไรได้เห็น แต่สมัยก่อนจะใช้วิธีตีตัวนี้ ตีตอนเย็นก็เป็นการเรียกประชุมที่เวลาผู้ใหญ่บ้านกำนันท่านมีหัวข้อ เริ่มต้นเลยข้างบน อะไรนะรู้จักไหมลูกทุกวันนี้เห็นไหม เออไม่เห็นเลย แต่ก่อนก็เลยขี้กระบองที่ใต้ คือ ฮะ โอ้เก่งมากภาพเก่าเล่าเรื่องเรามีภาพเก่าๆสามารถที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆได้
ผู้ที่สนใจที่จะมาเยี่ยมชมนะครับศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชนะครับของตำบลทุ่งแต้ของเรานะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับในช่วงออกพรรษานะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่เป็นประเพณีของชาวตำบลทุ่งแต้ของเราเลยนะครับ ที่จะมีการ แห่ไฟตุงกานะครับ มาที่วัดบูรพานะครับ หรือใครจะสามารถมาเที่ยวนะครับ ได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ที่ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชอยู่ที่ตำบลทุ่งแต้อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ที่วัดบูรพานะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็เรียนเชิญมาที่นี่ได้ครับผม